อันนี้ต่อ U
นี่ตัวอะไร
E
เออ
D
ดี
อันนี้ D
S
H K
อ่า
T
อ่า
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ตัวอะไร
ตัว A
เออ
B
นี่ตัวอะไร
อันนี้กับผมจะไปดู
โอเค
อันนี้ตัวอะไร
โอ้ฉัน
อ่ะเอาฟังหมามาก่อนนี่ตัวอะไร
อย่าพึ่ง
อันนี้ต่อแค่เบอร์เดทูยู
อ่ะฟังหมามาก่อนนี่ตัวอะไร น้องนายนี่ตัวอะไร
เบอร์เดทูยู
นี่บี
เบอร์เด
นี่ตัวอะไร
เออได้เบสิกภาษาอังกฤษเอาไป
อ่ะ
อันนี้
อันนี้คณิตศาสตร์อันนี้เลขอะไร
หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้อะไร อ่ะฟัง
อันนี้เก็บก่อนอันนี้เก็บก่อน
หมามานี่เลขอะไร
อันนี้เลขสาม
อันนี้เลขอะไร
อ่า
อันนี้เลขห้า
อันนี้อ่ะ น้องนายฟังหมามาก่อนอันนี้เลขอะไร
อันนี้เลขสี่
อันนี้อ่ะ
สอง
ข้างหลังอะ
สาม
ข้างหลังมีเปล่า
ข้างหลังมีอีกไหมนะข้างหลังไม่มีแล้ว อันอ่ะเอามาภาษาไทยบ้าง อันนี้ตัวอะไร
ยักษ์
อันนี้อะไร
อ๋อ
แค่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะโอเค
มีหัวด้วย
อันนี้ตัวอะไร
ติ้งติ้งติ้ง
อ่ะน้องนายฟังหมามาก่อนนี่
ติ้ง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 
ตัวอะไร
ตัวอะไร
นี่ตามมา
โอ
อันนี้ตัวอะไร
้
อันนี้นี่ตัวนี้ตัวอะไรเอาฟังหมามาก่อน
เอาสิ
โอ้
อันนี้ตัวอะไร
头上然后也มีวิชาพันธงชาสวี
เหี้ย
อันนี้ตัวอะไร
อ๋อ
นี่ธงชาสวีด้วย
นี่ตัวนี้ตัวอะไร
ไม่ใช่ นู่นมาชี้ตัวอะไรมันสีฟ้า
อันนี้มีธงชาสวี
นู่นสีฟ้ามาตัวอะไร
ขอฟัน
โอเค อันเนี้ยยากเนี่ย
นี่ตัวอะไร เฮ้ย อันนี้ยากนะ
อะไร
ดูหมามานี่ตัวอะไร
ดูนี้ก่อนนี่ตัวอะไร
น้องนายนี่ตัวอะไร
โดนไป
ตัวนี้อันนี้ตัวอะไร
อีกเขี้ยว
นี่สีฟ้านี่ตัวอะไร
นี่ก็
อ่ะน้องนายนี่ตัวอะไรอ่ะดูหมามาก่อนอันนี้ตัวอะไร
วิตอปอปา
ปอปลาแล้วนี่
เออ
ชันติ
อ่ะอันนี้ยาก อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ชันติ
น้องนาย
บวกต่อ
อ่ะน้องนายมองหมามาอันนี้ตัวอะไร
ไม่ใช่เลย
อ่ะฟังหมามากันนี่ตัวอะไร เร็วเราจะไปวิชาต่อไปนี่ตัวอะไร
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นๆเอา
เล่มนั้นดูแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเคอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ตัวอะไรอีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ฟังอันนี้ตัวอะไรตัวอะไร
อันไหน
เออเอาไป
วงยาว
เอามาอันนี้ตัวอะไร
วงยาว
นี่อะไรนะนี่ตัวอะไร
ตัวเอฟ
อันนี้ตัวอะไร
มีพัดยอง
อ่ะเด็กดีนี่ตัวอะไร อันนี้ถามไว้ตอบไว้นี่ตัวอะไร น้องนาย นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้ตัว S
อันนี้ตัวอะไร เร็ว S และอะไร
อันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวป้าให้ดู
อันนี้อ่ะ นี่ S และอะไร
อันนี้จับ
ตัวอะไร
ไว้ติดขา
โอ้ย ติดขาอีกอ่ะ อันนี้อ่ะ นี่ตัวอะไร
อันนี้เอาออกดู
เด็กดี อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ที
อันนี้ล่ะ นี่อะไรนี่
อันนี้เอ
อันนี้ล่ะ
ตัวแล้ว
นี่ อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ต่อได้ตัวเอ
อันนี้ตัวอะไรเอาบอกหมามาก่อนนี่ตัวอะไร
ซี
ดูหมามาดูนิ้วหมามาเด็กดี อันนี้ตัวนิ้ว นิ้วอะไรนี่ นี่ตัวอะไร
อันนี้ตัวเอ็น
อันนี้ตัวอะไร
เอาทีละตัวดิ
อันนี้ตัวอะไร
อ่ะนี่ตัวอะไรน้องชี้ดิเนี่ยมาม่าชี้ตัวอะไรอยู่
ดี นี่ เนวเด็กดีนี่ตัวอะไร นี่ เนี่ย
ตอตอโอตัวจี
อ่ะตัวดีอันนี้ตัวอะไร
ดี
อันนี้ตัวเอ
อันเนี้ย
อ่า
อาร์
อ่า
ดี
O
อันนี้อะไร O
อันนี้อ
O N E
N
เอ็น
E
อี
one
อันนี้หนึ่ง
อ่ะวันหนึ่ง
อ่า
อันนี้ต่อไป นี่ตัวอะไร อ่ะ อันนี้ไม่มีตัวอะไร อันนี้สีอะไรบอกมาหน่อย อันนี้สีอะไร
เออ
ข้างบนมีไฟมา
อันนี้ อันนี้สีอะไร ฮะ เขินอะไร
ไม่รู้อะไร
ได้ไม่โดนเห็นเลย
อ่ะฟังหมามาก่อน
สีแดง
อันนี้สีอะไร
ก็ปล่อยมาเอาลงไปอยู่
อ่ะ ฟังหมามาก่อน
อันนี้สีอะไร
เขาใส่กางเกงสีอะไร
สีน้ำเงิน
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ภาษาอังกฤษอะไร
สีน้ำเงิน
อะไรภาษาอังกฤษว่าอะไรสีน้ำเงินอะไรสีน้ำเงิน
บูบู
โอ้เหรอ
เออแล้วสีแดงอ่ะ
อ่ะสีแดงภาษาอังกฤษอะไร
แดง สีแดง
อันนี้ผมเขาสีอะไร ผมเขาสีอะไร ผมเขาสีอะไรนะ นี่ สีอะไรนะ อันนี้ดูสิน้อง ผมเขาสีอะไร สีดำไหม
อืม
black ไหม
อ่าเล่มนั้นอะไรนั่นแหละเล่มที่บอยจับ
แบบฝึกหัด
โอ้ไปเขียว
ยัง
ไอสีแดง
ใจเย็นๆเดี๋ยวเราต้องเตรียมใจก่อนว่าเราจะทำอันไหนก่อน
บะ